เพื่อนๆ เคยได้ยินไหมคะ ว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เรื่องนี้เล่าขานมานานว่า ท่านคือพระเกจิผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมด้วยบารมี ช่วยให้ผู้ศรัทธาแคล้วคลาดปลอดภัย คาถาบูชาหลวงปู่ทวดนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก ให้เริ่มด้วยการตั้งนะโม 3 จบ จากนั้นกล่าวว่า นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ทั้งหมด 3 ครั้ง แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้เดินทางปลอดภัย และชีวิตราบรื่น คาถาจะศักดิ์สิทธิ์ได้ ต้องคู่กับการทำความดี เมื่อเรามีสติและตั้งใจทำสิ่งที่ถูกต้อง บารมีของท่านก็จะเป็นเกราะป้องกันภัยในชีวิตของเรา หากศรัทธาในหลวงปู่ทวด ลองนำคาถานี้ไปสวดก่อนออกเดินทางนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับฟังคาถาและเรื่องเล่าศักดิ์สิทธิ์ใหม่ๆ ในทุกๆ วันค่ะ